กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้านาทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้เขาสวนเดิมเดิมพี่น้องจ้าที่เขาเดิมเดิม มื้อนี้ก็สิใส่ปุ๋ยพริก ให้น้ำพริกพี่น้อง อันมาเปรียบเทียบกันบ่ได้เด้อพี่น้อง อาชีพแต่ละอาชีพพี่น้องค่ะ ทุกคนมีอาชีพ เพราะว่าความสุขก็จะมีความแตกต่างกันไปตามอาชีพเนาะ อ่า ถ้าบ่มีอาชีพเลยหรือว่า ความที่ว่า ขาดความรู้เนาะพี่น้อง ก็จะบ่ได้ผลลัพธ์ มื้อนี้ก็สิเอาผลลัพธ์จากการปลูกพริกพี่น้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง พริกเราก็สิมีรดน้ำไป ใส่ปุ๋ยเมื่อวันก่อนไง ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ รดหลายก็บ่ดี หลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำหยด เราไม่มีเวลาเราก็ปล่อยน้ำใส่ถังแบบนี้ ปล่อยน้ำใส่ถังแบบนี้ก็ปล่อยปล่อยมันก็ทำงานของมันเอง ไม่มีเวลามายืนฉีดไง ถ้าเกิดเฮาให้น้ำเต็มที่ เพราะว่าอันใดพี่น้อง ได้กินเต็มที่คือกัน แต่เป็นบางอย่างเด้อพี่น้อง อย่างเป็นพริกนี่จะมักน้ำ อย่างเป็นมักวาคาโดที่ปลูกเป็นผลไม้ใหญ่ๆน้ำเพิ่นบ่ค่อยมักเท่าใดดอก ให้แนวนี่สามมื้อเด้อพี่น้องจังมาให้อีกเทื่อนึง บ่แม่นให้คุมื้อหรอกสามมื้อครั้งหนึ่ง วิธีรดน้ำก็ได้ เนี่ย เราก็ให้เปียกๆไปเลยพี่น้อง เวลาให้ก็ต้องกระจาย กระจายออกมาวงกว้างๆสิอย่าให้โค่นมัน เพราะว่าเกิดเฮาให้โค่นมันไปพี่น้อง มันสิได้ อ่า หากมันจะสิได้ ถ้าเฮาให้โค่นมันไป หากมันก็จะบ่เดิน ถ้าเฮาให้แบบกระจายจั่งซี้ มันก็สิได้ หากมันก็สิไปไกล มันก็สิแผ่แขนงให้เก็บบ่ บ่ทนบ่หวั่นบ่ไหวแต่เกี่ยวกับพริกนี่พี่น้อง เวลาให้น้ำ บ่แม่นให้แค่หม้องเดียวให้ไปเบิด ให้ให้ทั่วนะพี่น้อง ให้ทั่วๆ เพราะว่าหากพริกนี่ไปกินไกลเติบอยู่พี่น้อง ถ้าเกิดเฮาให้บ่ทั่วมันก็สิได้หน่วยบ่หลาย พอหากมันก็บ่แตกแขนง ที่เฮาให้น้ำพริกพี่น้องเฮาให้กระจัดกระจายให้ทั่วให้เบิดเพราะว่าหากมันจะได้เดินพี่น้อง พอหากมันเดินดีเนาะ พริกมันก็จะแตกแขนงแตก หน่อออกมากว้างๆมันก็จะดก อ่าพริกนี่ให้ปุ๋ยธรรมชาติเด้อค่ะเด้อปุ๋ยคอก ปุ๋ยอันขี้แกบกับขี้หมูพี่น้อง แล้วก็พ่นน้ำหมักชีวภาพไปนำพี่น้อง แต่ว่าบ่กี่มื้อก็น่าจะได้ เก็บแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามัน ออกหน่อออกลูกออกลูกออกหน่วย เต็มเบิดแล้วพี่น้อง ถ้าหันให้น้ำบ่ถึงมันจะเหี่ยวตัวพริกนะพี่น้อง เบิ่งติล่ะอย่างตัวนี้ เริ่มจะเหลืองเริ่มจะเหี่ยวแล้วเพราะว่าพริกหน้าแล้งเราก็ต้องให้น้ำการให้น้ำก็ต้องกระจายกระจายกระจายให้มันทั่วให้มันถึงพี่น้อง ปุ๋ยที่เอามาใส่นี่ก็เป็นจะเป็นปุ๋ย คอกขี้หมูกับ แกบพี่น้องคะ ช่วงนี้พริกก็แพงแพงเนาะพี่น้องบ่ปลูกกินเอง ก็ ก็ได้พี่น้องสำหรับเพิ่นผู้ อันกระเป๋าหนาๆเนาะเพราะว่าพริกโลสามร้อยคุณแม่ลูกสี่มีดินก็เลยอยากปลูกนะพี่น้องอยากปลูกแล้วก็ การที่เราปลูกมันก็สิได้อีกแนวหนึ่งสไตล์ของชีวิตก็สิได้ ความสุขที่เราเกิดจาก เห็นผลผลิตของเราในสวนจั่งซี้นะพี่น้องความสุขมันก็จะมีหลายๆระดับความแตกต่างกันไปอย่างคุณแม่ลูกสี่เฮ็ดไปสองตายายอยู่ในสวนคุณพ่อก็ ตัดกิ่งไม้เนาะสวนสามสิบไร่เพิ่นก็ตัดตัดกิ่งไม้ของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นย่างไป แต่มื้อใด คุณแม่ลูกสี่เมื่อยก็บอกเพิ่นว่ามาซอยแหน่เด้อรดน้ำหยังเพิ่นก็ซอยอยู่พี่น้องค่ะแต่ว่าผู้ชายเด้อสิเว้าพื้นผู้ชายให้ฟัง ผู้ชายคือพ่อบ้านนี่ อ่าอันใดก็สร้างเด้อค่ะพี่น้องถ้าเฮาสร้างเป็นเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาสร้างเป็นหมายถึงว่าเฮาเฮ็ดหยังก็เป็นได้แต่ว่าผู้ชายจะบ่มักซอยเฮาเด้พี่น้องเฮาเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดเป็นเบิดนะผู้ชายจะเกี่ยงเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหนักหรือว่างานเบาก็แล้วแต่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นเบิดนะเพิ่นจะเกี่ยงให้เฮาเฮ็ดเด้แต่ว่าถ้าเกิดเฮาอยากได้แรงของเพิ่นมาซอยน่ะ เฮาต้องตามใจให้เป็นเด้อพี่น้องต้องเอาใจแบบว่า เอ่อ การเว้าการจาเนี่ย สำคัญค่ะเฮาต้องบอกว่าเออช่วยหน่อยวันนี้ไม่ไหวเออ มันไม่ไหวจริงๆนะถ้าเกิดเราช่วยกันมันบ่ไหวจริงๆเนาะเฮาปลูกมาแล้วก็ต้องช่วยกันเนาะ อันเทคนิคการพูดนะคะพี่น้องเว้าให้มันเสนาะเพาะหูผู้ชายสิมักแนวนี้เด้อพี่น้องเฒ่าปานใด ชราปานใด อายุมากส่ำใดผู้ชายก็ตายโดยความเว้าของแม่หญิงเด้อพี่น้องเว้าแบบว่า เว้าเอาอกเอาใจ นึกถึงตอนที่เฮาเป็นหนุ่มเป็นสาวเคยจีบเคยคุยกันแนวใดกันแนวนั้นพี่น้องอย่าปล่อยปละละเลยเด้อพี่น้องถ้าเฮาเว้าบ่ดีบ่เฮ็ดให้เฮาเป็นเด็ดขาดบัดนี้มันสิหนักนำ โตเฮาเด้พี่น้องโตเฮาเองนี่พอเฮาเฮ็ดเป็นทุกอย่างเขาจะบ่ซอยเหลือเกื้อกูลเฮาเด้พี่น้องมันจะหนักโตเฮาเด้เฮาก็ต้องมีเทคนิคในการเว้าพูดคุยกับคนในครอบครัวเด้อค่ะเด้อคนในครอบครัวก็คือพ่อบ้านนี่สำคัญที่สุดคุณแม่ลูกสี่อยากเฮ็ดหยังนี่เนาะพี่น้อง สิหาวิธีประคบประขม คำเว้าคำจาเพื่อจะได้เอา อัน ลงโตเพื่อจะได้เอาแรงงานของเพิ่นมาซอยงานเฮานะพี่น้องคันซั้นเฮาเฮ็ดเป็นเบิดจั่งซี้อย่าคิดเด้อค่ะเด้ออย่าคิดพี่น้องอย่าคิดว่าเฮาสิได้มีผู้ซอยเด้อบ่มีเด้อค่ะเฮาต้องเฮ็ดเองตลอดพี่น้องค่ะแต่ว่าคุณแม่ลูกสี่เป็นคนโชคดีที่เว้าเป็นแหน่จักหน่อยอยู่ค่ะอ่าเก่งส่ำใดเฮาก็สู้ผู้ชายบ่ได้ดอกแรงเฮาน่ะนะเฮาก็สิได้แรงของเพิ่นมาซอยอยู่ป๊าช่วยทำตรงนี้หน่อยเนาะก็เฮาก็สิเว้าจั่งซี้เนาะพี่น้องช่วยทำตรงนี้หน่อยตรงนี้มันไม่ไหวเจ็บนู้นเจ็บนี้เฮาก็บอกอ้างไปว่าเฮาเจ็บเอวเฮาเฮ็ดเป็นเฮาเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าร่างกายเฮาบ่ตอบสนองอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องอ่าการเว้าการจาก็มีเหตุมีผลอยู่ค่ะ เพื่อให้งานเฮาเดินต่อพี่น้องโมโหแค่ใดเฮาก็ต้องระงับอารมณ์เฮาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดงานนี่บางครั้งมันเมื่อยเด้พี่น้องเมื่อยแล้วอารมณ์ฉุนหรือว่าอารมณ์รุนแรงของเฮามันสิเกิดขึ้นนะพี่น้อง คลิปนี้ก็รดน้ำพริกเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีเวลาเนาะพี่น้องบ่มีเวลาหดน้ำคุณแม่ลูกสี่ก็สิเอา ถังนี่ใส่ใส่น้ำเต็มถังนี่เนาะค่ะ แล้วก็สิปล่อยลงไปตามสายยางพี่น้องมันก็สิซึมลงไปแต่ว่าก็สู้หดบ่ได้พี่น้องแต่ก็ซอยได้อยู่เพราะว่าเฮาบ่มีแรงงานพอที่จะได้มาหดน้ำพริกแต่หดน้ำพริกต้องหดให้เปียกๆมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงถ้าคุณแม่ลูกสี่เฮ็ดถังไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องก็ครึ่งชั่วโมงคุณแม่ลูกสี่ไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้หลายอย่างพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเทคนิคในการหดน้ำพริกใน รูปแบบการเฮ็ดน้ำหยดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายก่ายกองที่จะมาบอกเล่า สู่พ่อแม่พี่น้องฟังขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาเที่ยวสวนพริกของคุณแม่ลูกสี่วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ